สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นยังไงบ้างยังคงเหน็ดเหนื่อยนะคะสิ่งที่แบกรับอยู่จะคลี่คลายไปหรือไม่ปัญหาที่ท่านกำลังเผชิญอยู่จะมีทางแก้ทางออกไหมดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่และจะย้ายครั้งใหญ่ในรอบสิบสองปีนะคะอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างปัญหามีทางแก้ทางออกหรือไม่มีคนคอยช่วยเหลือไหมในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ นะคะดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านคะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอเตือนท่านนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม พยายามให้ท่านนั้น ให้ท่านพยายามอยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆให้วางแผนคนเดียวนะคะ หลบๆซ่อนๆทำจะดีที่สุด คลุกอยู่แต่สิ่งสิ่งนั้นล่ะถ้าท่านอยากทำนะคะอย่าเพิ่งนำไปบอกใครอย่านำไปปรึกษาคนอื่นศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองไปก่อนเพราะเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะฟังแล้วอย่าเพิ่งท้อเพราะความเหนื่อยอยู่คนเดียวนี่แหละจะนำความสำเร็จมาให้ท่านนะคะอย่าเพิ่งนำสิ่งที่ท่านอยากทำไปเล่าไปบอกต่อไปบอกใคร อย่านำไปปรึกษาใครถึงแม้ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นคนที่ท่านสนิทสนมมากเพียงใดก็ตามนะคะถ้าท่าน อยากจะขอความช่วยเหลือจริงๆให้ท่านนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านรักและเคารพคนที่คอยแนะนำสิ่งดีๆให้กับท่านเสมอมาบุคคลคนนี้จะคอยช่วยเหลือท่านหลังจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคมไปจนถึง สอง ตุลาคมนอกนั้นท่านไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยขอใช้คำนี้เลยนะคะเพราะ โอกาสที่ท่านนั้นจะโดนหักหลัง สิ่งที่ท่านพูดนะคะเขาจะนำไปบอกต่อเขาจะนำไปขยายเขาจะนำไปเล่าให้คนอื่นฟัง บางครั้งเขาอาจจะแอบทำซะเองคือพูดได้ง่ายโปรเจกต์ของท่านอาจจะตกเป็นโปรเจกต์ของคนที่ท่านไปเล่าให้ฟังก็ได้ฉะนั้นท่านจะต้องไม่พูดให้ใครฟังพูดให้น้อยนะคะตั้งใจทำในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ให้เต็มที่ ที่สำคัญถ้าท่านจะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ แนะนำว่าให้ท่านคุย ขณะที่อยู่กันแค่สองต่อสองคุยกันแบบส่วนตัว นะคะจะได้ผลดี จะไม่มีคนคอยขัดแข้งขัดขาท่านทำอะไรก็ตามอย่าเปิดเผยในช่วงระยะเวลานี้แต่ว่าในขณะเดียวกันอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่าคิดไม่ซื่อ อย่าแอบรับเงินใต้โต๊ะนะคะ คือพูดได้ง่ายการทำงานของท่านจะต้องซื่อสัตย์ต่องาน ทำคุณงามความดีเยอะๆแล้วคุณงามที่ คุณงามความดีที่ท่านสะสมทำเอาไว้ในช่วงนี้จะส่งผลต่อท่านมากๆหลังจากวันที่สองตุลาคมเป็นต้นไปแต่ช่วงแต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้แย่ ขอเพียงอย่างเดียวนะคะอย่าทำสิ่งที่ ผิดกฎหมายบ้านเมือง ผิดกฎบริษัทอะไรที่ไม่ดีให้ท่านเอาตัวออกมาแม้แต่ถ้ามีใครก็ตามเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอเข้ามาให้โอกาสท่านแต่โอกาสนั้น ถ้าท่านพิจารณาแล้วว่าสิ่งนั้นทำลงไปแล้วท่านจะต้องเสียหายเสียงานดีๆเสียทรัพย์สินเงินทองเสียประวัติเสียโอกาสดีๆในวันข้างหน้า นะคะหรือเสื่อมเสียไปเลย อย่าทำเด็ดขาดนะคะให้ท่านทำแต่สิ่งที่ดีๆอย่าโอ้อวด อย่าทำตัวเด่นกว่าใคร นะอยู่นิ่งๆอยู่ในมุมของท่าน อยู่แบบสงบสงบ แล้วท่านจะได้รับสิ่งดีๆคือพูดง่ายๆ ถ้า ถ้าท่านนะคะอยู่แบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวคนจะรักและเมตตาคนจะเข้ามาหาท่านเองแต่หากท่านเป็นคนที่โอ้ เย่อหยิ่งจองหองนะคะไม่ค่อยจะรับฟังความคิดเห็นของของผู้อื่นเลยนะคะพูดคำพูดแต่ละคำก็ทำร้ายจิตใจคนฟังพูดให้คนอื่นไม่สบายใจคนจะหมั่นไส้ฉะนั้นให้ท่านอยู่เงียบๆนะคะนิ่งๆเข้าไว้ช่วงนี้คนจะรักและเมตตา มีคนช่วยเหลือนะคะถึงแม้ว่าไม่มากแต่ก็ยังมีคนช่วยเหลือท่านไม่โดดเดี่ยวหรอกค่ะแต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าท่านตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรก็ตามนะคะท่านสามารถ วางแผนได้เลยนะคะวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเรียนรู้ให้รู้แจ้งและหากวันข้างหน้าลงมือทำจริงๆถ้ามีปัญหาท่านสามารถแก้ไขได้ช่วงนี้ห้าเดือนนี้ลุยเต็มที่วางแผนรอได้เลยค่ะเตรียมสถานที่เตรียมพร้อมนู่นนี่นั่นเอาไว้เลยหลังวันที่สองให้ท่านลงมือทำแต่เหนือสิ่งอื่นใดช่วงนี้นะคะถ้าท่านพร้อมทุกอย่างแล้วอยากจะเริ่มทำจริงๆก็ทำได้แต่มีข้อแม้ว่าห้ามทำร่วมกับผู้อื่น นะคะ เช่นท่านจะเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง ก็ให้ท่านทำเองไปก่อนเหนื่อยไปก่อน ช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะมีหุ้นส่วนเด็ดขาด ไว้ใจใครไม่ได้เพราะ ระวังคนคิดไม่ซื่อเอารัดเอาเปรียบนะคะกอบโกยผลประโยชน์จากตัวท่านคดโกงหรือแม้แต่มีใครก็ตามนะคะเข้ามาชักชวนท่านอ้านำเงินไปลงทุนจากตรงนั้นตรงนี้ไหมมี ช่องทางการลงทุนใหม่ๆเข้ามานะไม่ต้องลงทุนเยอะแต่ว่าโอ้กำไรเยอะมากหรือว่าอาอยู่นิ่งๆแล้วกันเอาเงินมาให้เราเดี๋ยวเราไปลงทุนให้อย่าทำเด็ดขาดมันเป็นการผิดพลาดกระทันหันเลยผิดพลาดอย่างใหญ่โตเลยนะคะทำเองเริ่มต้นเองดีที่สุดค่อยๆทำค่อยๆเริ่มถ้าท่านพร้อมและอยากทำจริงๆก็ทำได้แต่จะต้องทำคนเดียวข้อดีนะคะช่วงนี้ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎฟังเหมือนว่าจะมีแต่สิ่งแย่ๆใช่ไหมคะแต่ข้อดีของท่านมีนะดียังไงดีก็คือว่าปัญหาใหญ่ๆจะได้รับการแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามนะคะที่ท่านนั้นกำลัง คือพูดง่ายๆกำลังหนักอกหนักใจเหลือเกินกับปัญหานี้ ห้าเดือนนี้ท่านจะแก้ไขได้นะคะและที่สำคัญห้าเดือนนี้เช่นเดียวกันค่ะต้องทำใจนิดนึงนะว่าสิ่งใดก็ตามที่ท่านคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงไม่ได้ตั้งหลักมักจะเกิดขึ้นมีเรื่องให้ท่านต้องตกอกตกใจนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดถ้ามีข่าวอะไรเข้ามาก็ตามให้ท่านนั้นรีบตั้งสติให้ไวอย่าตื่นตระหนกอย่าโทษไม่ต้องโทษใดๆทั้งสิ้นตั้งสติแล้วเดินหน้าให้ไวนะคะเพราะท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงกระทันหันทั้งเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวอาจจะได้รับข่าวบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้มีญาติผู้ใหญ่ป่วยไข้ไม่สบายกระทันหันตกงานกระทันหันเปลี่ยนงานกระทันหันข้อความ สิ่งเหล่านี้ท่านจะได้สัมผัสแต่ว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นกับทุกท่านหรอกแต่มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้ท่านนั้นตกอกตกใจตั้งรับไม่ทันเกิดขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดถ้าท่านมีสตินะคะคิดดีทำดียังไงซะคุณงามความดีของท่านก็จะช่วยเหลือท่านหนึ่งท่านจะ ศัตรูคือพูดได้ง่ายใครก็ตามที่คิดร้ายกับท่านเขาจะแพ้ภัยตัวเองศัตรูที่เคยจ้องจับผิดคอยรังควานท่านคอยทำให้งานของท่านไม่ค่อยจะสะดวกมากนักในช่วงที่ผ่านมาคอยกลั่นแกล้งรังแกบุคคลเหล่านั้นเขาจะหายหน้าหายตาไปศัตรูจะห่างหายไปจากท่านหรือท่านใดที่มีเรื่องฟ้องร้องนะคะขึ้นโรงขึ้นศาลมีคู่กรณีไกล่เกลี่ยยังไงก็ไม่สำเร็จในช่วงห้าเดือนนี้ปัญหาเหล่านี้จะได้รับการการแก้ไขนะคะท่านจะ ชนะท่านจะเป็นฝ่ายชนะหรือท่านจะได้รับประโยชน์มากกว่าอีกฝ่ายตรงข้ามและที่สำคัญนะคะต้องทำใจนิดนึงปัญหาบางอย่างที่ท่านแก้ไขไปแล้วจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือพูดง่ายๆสิ่งเก่าๆเดิมๆจะหวนกลับมาให้ท่านต้องแก้ไขข้อนี้ก็จะมีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีดวงได้รับข่าวดีนะไม่ใช่ว่าจะมีเรื่อง ไม่ดีเข้ามาเพียงอย่างเดียวนะคะ ท่านใดที่กำลัง หางานทำท่านจะได้งานทำ และท่านมีดวงได้เซ็นหนังสือสัญญาให้ท่านดูให้ดีๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังการเซ็นเอกสาร อย่าไปออกหน้าออกตาแทนใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่าไปเผลอรับปากอะไรกับใครง่ายๆระวังคำพูดนะเพราะว่าถ้าท่านไม่คิดหน้าคิดหลังรับปากง่ายๆระวังเมื่อถึงเวลาท่านจะไม่สามารถทำตามคำพูดได้ระวังอารมณ์ร้อนระวังความหงุดหงิดโมโหง่ายจะทำให้ท่านเสียหายระวัง คำพูดจะทำให้ท่านเสื่อมเสีย ท่านใดที่กำลังวิตกกังวลใจเรื่องเงินเงินทองทองห้าเดือนนี้นะคะเป็นช่วงที่รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นแต่ต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่ารายจ่ายของท่านจะเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันแต่ก็ถือว่าท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะเงินเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปบางจังหวะก็มีโอกาสได้หยิบจับเงินจำนวนเยอะๆก็หมุนเงินได้ง่ายหมุนเงินได้คล่องนะคะมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพมีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหาแต่ข้อดีก็คือว่าเหนือสิ่งอื่นใดท่านจะมีคำว่าโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้นท่านใดที่มีบุตรหลานบุตรหลานอาจจะต้องอาออกจากบ้านนะคะไปอยู่ที่ไกลๆไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ต่างจังหวัดก็เป็นไปได้เขาอาจจะไปเพื่ออนาคตของตัวเขาเองนะคะช่วงนี้ท่านใดที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวท่านจะ ต้องใช้เงินเยอะนิดนึงนะคะแต่ข้อดีก็คือว่า ก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้คล่องค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่บุตรหลาน จะเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถและบ้านจะสูงขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดนะคะมีข่าวดีจากบ้านและรถบางท่านก็ได้เงินจากบ้านและรถท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหารายรับค่อนข้างที่จะเข้ามาดีพอสมควรทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ดีนะคะช่วงนี้ถือว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยนะแต่ว่าคำว่าเหนื่อยมันจะตามมา ซึ่งสิ่งดีๆทุกครั้งไปเหนื่อยเข้าไว้ แล้วความสำเร็จรออยู่ค่ะ อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งท้อแท้กับความเหนื่อยยากลำบากนะคะอย่าเพิ่งคิดว่าต้องทำเองทุกอย่างเพราะการที่ท่านทำเองทุกอย่างนี้ล่ะจะส่งผลให้ท่านดีกว่าทำร่วมกับผู้อื่นดีขึ้นอย่างแน่นอนจากการกระทำของตัวท่านเองถ้าท่านนะคะเป็นคนที่ทำดีแนะนำนะคะหาโอกาสทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ แล้วจะเป็นการหนุนดวง สิ่งที่ไม่ดี ที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็จะจากหนักจะเป็นเบานะคะที่สำคัญแคล้วคลาดปลอดภัยดวงแข็งค่ะขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน เฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ